เราจะมาตกปลาเนื้ออ่อนกันนะครับ ใช้ การลอยเหยื่อไส้เดือนนะครับ ไม่ต้องใส่ทุ่นนะครับ ลอยไป ถ้ามันไม่กินก็ยกขึ้นแล้วก็ลอยใหม่ครับ ปากท่อนะครับหมายปากท่อด้านหลัง จะผลงานจะเป็นยังไงคอยติดตามชมครับ ยกขึ้นมาเฉยๆได้เลยนะ เอ้า
โดนอีก
นี่ครับ เนื้ออ่อนครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับเห็นไหมครับนี่เนื้ออ่อนครับหมายนี่หมายเด็ดเนื้ออ่อนบ้านสะแงครับ ครับในปลาอะไรครับโชว์หน่อยครับ ปลากดน้อย ดูครับ เนื้ออ่อนเยอะไม่เยอะครับ จิบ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 เต็มน้ำเลยครับ เนื้ออ่อนเต็มปากท่อเลยครับ ก้มลงสิ ให้เขาดูด้วยให้เห็นปลาด้วยเป็นไง
เกี่ยวเหยื่อไม่ก่อน
เนื้ออ่อนมาแล้วนี่มาแล้ว เนื้ออ่อนตัวเล็กไปหน่อย แต่ก็ยังเป็นเนื้ออ่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาแล้วครับ มาอีกแล้วเนื้ออ่อน โดน ครับเอ้าโดนอีก หลุดอีก เนื้ออ่อนน้อย แค่แกว่งไปแกว่งมาก็ได้แล้วครับ
โอ้โห เป็นหลุมเลย นี่ไม่ใช่หลุมปลาช่อนชัดๆ ที่เรามาดูดีแบบเป็นหลุมปลาช่อนเลย ปลาช่อนเป็นสิบตัวเลย ลองลาก
ปลาเนื้ออ่อนหลุดอีกอะ ไง อ้าวหล่นอีกแล้ว โอ้ยสะบัดหลุดตลอดเลย ต้องมาจับเอากระดินทุกรอบเลย ครับ เนื้ออ่อนครับ